แต่คนนั้นเขาแบบรองเท้าแดง
ได้ลองกับกางเกงยังคะ เนคะได้ลองกับกางเกง
เขามาเป็นชุดนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่ มันรูดซิปออก
ไม่ใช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 ่แต่ว่า
บางคนบอกว่า
ไม่เมื่อยเหรอได้ลองกางเกงเดี่ยวแต่ยังไม่ได้ลอง
ก้มค่ะ ถ้าเกิดว่าพิดยืนเดี๋ยวจะบัง พี่ออนค่ะ
มันรูดซิปออกได้ทั้งตัวเลย
แล้วรูดซิปคือหลุด
ใช่รูดซิปแล้วไปใส่กางเกงได้
รูดเลย
ไหนอยากเห็นอยากเห็นอ๋อ
ไม่ตอนนี้
มารยาทมีไหม
ไม่มี ไม่มีนานๆมาที ต้องใส่ใจไป
นะ
อะไร
พี่ปอนนำมาตั้งเยอะ
ไม่เกี่ยวกับไบค์เลย
พี่ก้มต่อกันนี้
แล้วใครใช้ลงดินแดง
ประหยัดเงินนะเสียเงินไปแล้วต้องประหยัดเงินบ้างเด็ก
จ้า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 
อะไรพี่ปอ พี่ปอเป็นไร
ใครว่าที่คันขาวปาดเนสพอเสร็จคันดำปาดหน้าพี่อีกไอ้สองคันนี้บอลแน่เลยอย่างแน่
อย่าเลยพี่ปอก็ปาดหน้าผม
ยังนะนี่ขับดีที่สุดแล้วนะที่พยายาม
อันนี้คือ
เราก็เล็งอยู่ในงานนี้พี่ปอมาแล้วพี่ปอมาแล้วแล้วออกซ้ายไปทำไมวะพักตบวุบเข้ามา
พี่ล่างปาดน่ากลัว
ทำตัวอย่างกับไม่เลยนะ
ขับมาเหมือนกับตอนขับเหมือน
หมูติงหมูติงหมูติง
นาทีมาก
จ้า
แล้วมีแต่รถใหญ่อะเป็นน้ำมันไม่มี
แกะมาลายแกะมาลาย
ได้พอดีได้พอดีได้ค่าน้ำมันพอดี
เมื่อกี้แกะมาอะไรจ่ายค่าทางด่วนค่าทางด่วน
ขาวอ่ะไม่น่านำทางเลย ทำอะไรเนี่ยบ้านเรารวบรวมแทบไม่ทัน
หากันตรงนั้นน่ะหากันตรงนั้นน่ะ
โอ้ยไม่ต้อง
ขอถ่ายสวยๆหน่อยได้
ไม่เอาคืน
ไม่เอา
โพสสวยๆให้ถ่ายในฟีดเมื่อเช้ายังไม่ได้ถ่าย
ปายาดิ หลังๆปายายืมตังค์ก่อนไม่มีแบงค์ย่อย
เดี๋ยวนะ ใบรอรอเลย
แม็กก็หาตรงนั้นแหละ เพิ่งรวมตังค์กันเพลงแรกอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เทปทีมงาน
เดี๋ยวไปเทป แล้วขาดไหม
ไม่ขาด
เอ๊ะไปคืนเขาด้วยนะพี่ยืม
ยืมไม่ได้หรอ
ก็ฝากแล้วกัน
เดี๋ยวโง่ไหมไปให้ไม่ทันอีก
ไม่ก็กะให้ข้างล่างอยู่แล้วแหมพี่นิก
เหรอ พี่พักโง่ไปให้ไม่ทัน
ได้ไหม
ใช่ แป๊บนะ
ไปไปถ่ายดิ
คุยรู้เรื่องไหม
ง่วงแล้ว
อ๋อถ่ายกันเลย
ไปนะ
ไปถ่ายกันนี้อย่าลีลาคนเรียกนะอย่าลีลาคนอื่นเขารอถ่ายรูปอยู่ไปถ่ายกันรถแล้ว
พี่ปอ
ไปเก็บคนมายังไทยมาถ่ายรูป
น้องอายน้องอายไม่เอา
ไม่แต่เมื่อกี้ปลายไปซื้อกับรถไม่ใช่เหรอ
เออไปซื้อรถมา
ปลายไปซื้อกับรถ
ยังโมโห
ดอกไม้อ่ะ
กองมองแล้ว
เรามาเรียกซื้อกับรถเนี่ย
มันบอกอีกนานไหม
ปายได้ซื้อดอกไม้กับโน้ต
อ้าวพี่ไก่ยังไม่ถึงเหรอแล้วพี่ไก่ลงเหมือนบอกว่าน้องถึงทรูแล้วแล้วยังเมียงกับตัวเองถึงแล้วอ่ะยังไม่ถึงเหรอ
พี่ไก่อยู่ไหน
ปิดกล้องอะไร
พี่ไก่จะอยู่แถวมอเตอร์เวย์
ไม่แวะฉี่
ไม่ได้เยอะแล้ว
บุกเข้ามาได้เลยนะ
ลืมอ่ะ
เนี่ย
นะ
มาก
มันหัวเขา
เนทลืมฉี่เนทลืมฉี่
กะจะชะลอแล้ว
กะว่าจะ
ไม่มันเร็วมันเร็วลืมไปหมด
เนี่ยไม่แวะฉี่วันนี้ปวดงานเราจะแวะไปงาน
ถ่ายตอนไหนวะ
ส่งไปสร้างแรงมา
หมอนี่มันแตกเหรอคะ
ไม่แตกค่ะ มันเป็นที่ล็อก เป็นที่ล็อกเป็นที่ล็อก
มีสองแบบนี่
ไม่รู้พี่เต้ไม่ตื่นจะได้โทรปลุก
ต้องปลุกแล้วก็ไม่ได้ยินเสียง
ตีมาเสก
ตื่นตอนที่มีคนโทรไปนั่นแหละ โอ้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้องรอ
เขาซิ่งกันมา
ที่เห็นทั้งหมดอะกำลัง
เขาได้ตั๋วเที่ยวรอบโลกมา
ก็ถือว่าเร็วนะ
เพราะว่าตอนที่ใครโทรมาบอกว่าน้องออกแล้วว่าเราก็ขับออกมาจากโรงพยาบาล ติดเราอีกแล้วเหรอ
เขาได้ตั๋วเครื่องบินรอบโลกมา
มันขยายออกไง
รู้จักไหม
โอ้ยสุดยอดโอ้มาทีเดียวเบอร์เลยอ่ะ
เอาเลยพี่หลัง
ต้องมีเสียงประกอบด้วยนะ
แรงแล้วอ่ะ
ไปฉี่
ฟันเข้าแล้วเหรอ
ไปฟันเข้าเยอะ
ไปถ่ายรูปยิงฟันอีก3 เดือนมาใหม่
ไปไหนรถยิงฟัน
ยิงฟัน
อยากได้ภาพฟัน
เอาแต่ถ่ายแต่ฟัน
ฟันเข้า
ต้องบอกว่าเอาให้แบบว่า
ให้เข้าบ้างเลยหมอ
ปีครึ่งแล้วพี่หมอ ปกตินี่ครบ2 ปีนี่เขาเลิกกัน
เอามาแล้ว
นี่
หาบัตรฟรีให้หน่อยดิมาเมื่อไหร่วะไอ้ตัวที่23
พอผัว
23นี้เหรอ
พี่คุณพอผัว
วันศุกร์เหรอ
พอผัวดีคือจับจ้า
พี่ไก่มา
อุ้ยดีจุงมาวันที่24
เสียตังค์หาได้แบบ
มาเซเว่นนี่เพศอะไร
เสียตังค์อะเหลือเยอะเลยพี่อยากได้บัตรฟรี
เดี๋ยวไปหาก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าไม่คนสดรวมมีผู้หญิงด้วย
รู้จักรถมา
ไม่รู้จัก
คุยกันเหมือนสนิท
นั่นยังเวียนอยู่
ติก้า
ไม่แต่เคยเจอกันเราเป็นละครเวทีกับคุณหมอ
เราต้องบุ๊กขับแล้วด้วย
แต่แบบไม่ได้คุยนานขนาดนี้อ่ะ สไตล์เดียวกันคุยกันได้เรื่อยๆดูเหมือนสนิทกันใช่ไหม
ที่หลังขอนะ
เพิ่งรู้จักเมื่อกี้
จะถ่าย
เพิ่งสนิทเมื่อกี้ด้วย
ขอไทยนิดเดียวได้ป่ะ
ได้ค่ะ
เนี่ย
แค่สะดุดรองเท้าส้นสูงเลยทีเดียว
เนี่ย มาด้วย
บายบาย
อยู่เป็นจริงไหม
ขอถ่ายรองเท้าหน่อย
ลงใหญ่นะ
เราควรต้องขยับเข้าไปป่ะ การดูเฟรมเขา
ไปอยาก กินนี่กินไก่เนล่า
ไม่มีใครบอกเลย
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ยิ้มอย่างเงี้ยด้านขวาด้านขวา
ขวาอีกขวาอีก
ฝั่งนี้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 
นี่ไปมุดเสาเหมือนเมื่อวันนั้นที่เมื่อวานอะ ไปมุดเสาที่เมื่อวานนี้ ข้างมุดเสาเมื่อวาน
ไม่รู้ว่าหลังส่งมา
เสาไหน
มาจากข้างหลัง กลัวใต้รถไฟฟ้า
เสาอะไรวะ
แกไปเช็คฟันข้างเสาอ่ะ
อ๋อ
คุณครูดูเหรอ
พี่อยู่ในร้านเหรอ
ไม่อยู่ได้ไงวะ
เอาพี่อยู่ในร้านเหรอ
ไม่ยังไงยังไง
ตรงไหน
เอาไปขูดเสา
ไปถ่ายไปอยู่ทำไมต้องไม่อยู่
เอามัวมัว
จริงเลย
มันแดงแล้วอ่ะ
คู่ไหม
อะไรแดงหมู
หมูหรือคู่
อะไรแดง
ไม่มีอะไร
ถ่ายสองคนเรียกหมู
แก้มแดง
แก้มแดง
ไอ้ร้านเนี่ย
มี
โอ้แปง
ตัวเล็กไปนะ
โอ้
ไม่นี่ดูไม่ออกไหมว่าเป็นเสาหรือเป็นนี่
แรงกว่า
ไม่รู้จริง หันไปข้างนอกก็ไม่มีใครมองนะวินก็หันหน้าไป
อยู่ข้างในข้างใน ตรงที่ทีมงานเขานั่งกันข้างในตรงนั้นนะ
อันนี้ไปแก้ที่จัสปาหรือแก้ข้างนอก
แก้ยูเนียนค่ะ จัสปาเขาบอกว่าช่างไม่อยู่เดือนหนึ่ง หนูก็เลยออกไป
เขาก็แก้สวยนะ
เออแก้เลย
ว่ามันแก้เยอะไป
ไปเรียนเย็บ
ฮะแก้เยอะไปเหรอ
ไปเก็บกระหน่ำอ่ะ
ใช่ใช่เพราะมันเป็นซิปเยอะไงมันหลาย
เอาเข้าทุกอย่าง
ไป ตามมาซุบซิบซุบซิบ
ไม่ถึงเสื้อผ้านะ
ไม่แล้วมันเป็น pattern ที่ห้องเขาก็เลยแบบลังเลว่าจะแก้ให้ดีไหมเปล่าเพราะแบบถ้าเสียเขาก็แบบ ไม่อยากรับผิดชอบอะไรเงี้ย
และอีกชุดหนึ่งแก้ยังคะ
แก้หมดแล้วค่ะหนูไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่ร้านเย็บอ่ะ
มีคนฟ้องฉันว่าเจอไปที่
อันนี้เปลี่ยนเป็น เกงยีน
เนสอะ
ไป
อะไรอ่ะโอ๊ย พี่ปอถ่ายตอนไหนเนี่ย
เมื่อกี้
เมื่อกี้เหรอลบเลย พี่ปอไม่เอา เรารักกันพี่ปอ
เน็ตบอกไม่ลบเน็ตโกรธไม่ลบเน็ตโกรธ
อย่าดู
พี่ตกใจเลย
เหรอ
เนส สวยอะรูปเนี้ย เดี๋ยวนะ
เปล่าเลยมันยาวแอบบัตรเลย
เป็นฝ้าเป็นฝ้า
เป็นฝ้า
แค่นี้เป็นฝ้า
โอ้โหอะไรวะเนี่ย ปวดไม่ปวด
ฉี่ไหม
ปวดหลัง
สวยแล้ว
ใหม่ดิ ขอใหม่ดิท่าปวดหลังไปเอาท่า
ไม่
ใช่ไม่ใช่ท่าปวด
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
อะไรอ่ะ
ตามหลัง ชุดนี้นะแม่งฟามิโก้
ฟามิโก้คืออะไร
นก
สวยไหม
สวยสวย
โอเคงั้นได้
นกเอาเข้าสวนสัตว์อ่ะ
ไม่เอา
นี่ที่ต้องเน้นขาเข้าเลย
เอาก็นกมันก็ชอบมีขาเดียวไง
เป็นยังไงวะ
อย่างนี้
ไม่รู้ฟามิโก้ว่าจะทิปเป็นทุกสัตว์เหรอ
ไม่มี Google
มองไหม
เอาอย่างนั้นเลยเหรออย่างนั้นเลยเหรอ
เขียนคิ้วด้วยเหรอ
ไม่
ไม่เขียนแล้วเหรอ
เบาๆเบา
เออไม่ค่อยออกอ่ะ
เขียนคิ้วเบา
ไม่
ไปไปสักพักจะไปกันขนคิ้วออก
ดูไม่ออก
นั่นแหละใช่
ต้องดูท่ายืนดิ
ส้ม
แสดงว่าหน้าจอเสียละ
เออยืนขาขาขาเดียว
ร้อนนะ
เป็นคงกว้างขวาง สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยตารางงานออกยัง
แผนที่ประเทศไทยแล้วรู้กันยัง
ตารางงานออกยัง รู้เลยไม่รู้เรื่อง
ตกแล้วเฮ้ยไปเล่นตั้งแต่ในคอมแล้วนะ
คุยอะไรกันเหรอ แล้วซ้อมลีลาศวันไหนอ่ะ
ลีลาที่6วันที่7